ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมครูต้าอยู่นะครับ วันนี้ก็มีนะครับ การจอดในห้างมาให้ดูกันนะครับ รถก็จะขับเคลื่อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ และมองหาในที่ที่จอดได้นะครับ พอเห็นปุ๊บก็ ให้ตั้งหน้ารถให้ดี แล้วก็ หาจังหวะการถอยนะครับ ดูนะครับ มันก็จะโยกหาตำแหน่งนะครับ ด้านซ้ายจะเปิดกว้างนะครับ ให้หักพวงมาลัยไปทางซ้ายมากๆมากๆมากๆนะครับ ถ้าท่านถอยมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถ้าคิดว่า มันจะชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสาหรือรถคนอื่นให้ท่านโยกหน้าไปทางขวานะครับ และ ถอยหลังคืนพวงมาลัยทางซ้ายนะครับค่อนข้างมากเหมือนกัน นะครับ ถอยเข้าไปเรื่อยๆนะครับปรับพวงมาลัยซ้ายขวาแล้วก็ ดูให้ดีว่าเป็นขนานหรือยังในช่องจอดนะครับ ให้ดูนะครับ นี่นะครับก็โอเคแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ